เหตุการณ์ที่เราจะอ่านต่อไปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะที่มันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วยังตามจับผู้ก่อเหตุไม่ได้พนักงานหนุ่มเป็นพนักงานป่าไม้นะจะตามไปง้อขอคืนดีคนรักเขาก็ไปขายหมาล่ากันอยู่กับครอบครัวเขานะฮะคนรักไม่ไม่เล่นด้วยคือไม่คืนดีอะฮะโมโหก็เอาปืนกราดยิงใส่ทั้งอดีตคนรักทั้งพี่น้องเขาเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บไปสามนะล่าสุดต้นสังกัดก็เลยไล่ออกจากงานแต่ว่ายังจับกลุ่มคนก่อเหตุไม่ได้ศาลเนี่ยมีการออกหมายจับมาแล้วนะครับความคืบหน้าเรื่องนี้ครับนายศักดาอินปิ่นปักเป็นพนักงานหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สามตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเนี่ย
ค่ะ
เขาใช้ปืนเก้ามมยิงนางสาวแสงเดือนศรีจตุรพรอายุยี่สิบเจ็ดปีเสียชีวิตนะฮะแล้วก็นางสาวแสงจันทร์ศรีจตุรพรอายุสามสิบเอ็ดปีอันนี้เป็นแฟนเขาแหละบาดเจ็บคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นน้องสาวของแฟนเขานะฮะก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการโดนยิงอีกสองคนก็คือนางสาวณัฐกมลสุเมธวันแล้วก็นายสุทธิพัฒน์สมสิทาบาดเจ็บทั้งสี่คนเขาเป็นญาติพี่น้องกันนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ร้านขายมาล่าในอำเภอเขาสมิงช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา ทีนี้บิดาของผู้เสียชีวิตก็คือนายสมควรเนี่ยเดินทางไปรับศพลูกสาวนะไปบำเพ็ญกุศลที่วัดท่ากระท้อนที่อำเภอเขาสมิงนายสมควรก็บอกว่า
ค่ะ
ก็มีลูกสาวอยู่สองคนนะฮะก็คือแสงจันทร์กับแสงเดือนส่วนคนเจ็บเนี่ยนะฮะก็เป็นลูกแต่ว่าเป็นลูกคนละพ่อกันแต่เป็นแม่เดียวกันนะฮะนางสาวแสงเดือนเนี่ยคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขามีอาชีพขายหมาล่าแสงจันทร์ทำงานอยู่คลินิกแห่งหนึ่งแต่พอมีโควิดระบาดก็ตกงานก็กลับมาช่วยน้องสาวขายหมาล่า
อืม
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคือลูกสาวที่ชื่อแสงจันทร์เนี่ยมีปัญหากับแฟนคือนายศักดาตัวเองเนี่ยเป็นพ่อก็จริงนะแต่ไม่รู้เรื่องหรอกมีปัญหาอะไรกันไม่เคยรู้มาก่อนเพราะไม่เคยเห็นหน้าแฟนของลูกสาวมาก่อนไม่เคยเจอกันนะฮะอีกทั้งอยากจะร้องขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวด้วยนะฮะตอนนี้
ค่ะ อ๋อ
ลูกสาวคนโตคือแสงจันทร์ก็บาดเจ็บสาหัสอาการยังน่าเป็นห่วงคุณหมอยังต้องรักษาตัวอย่างใกล้ชิดอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในกรุงเทพนะฮะลูกสาวคนเล็กก็เสียชีวิตส่วนอีกสองคนเนี่ยที่เป็นลูกคนละแม่กันเนี่ยนะฮะก็คือณัฐกมลกับสุทธิพัฒน์เนี่ยก็บาดเจ็บยังอยู่ที่โรงพยาบาลแต่สองคนนั้นน่ะโดนยิงที่ขาก็ปลอดภัยแล้ว ความคืบหน้าของคดีเนี่ยพนักงานสอบสวนได้มีการอนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับนายศักดาแล้วโดนไปสี่ข้อหานะฮะหนึ่งคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน สองคือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนสามคือพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ค่ะ
นะสี่ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะตอนนี้ตำรวจกำลังลงพื้นที่ติดตามตัวนายศักดามาลงโทษตามกฎหมายแต่ว่าเขายังคงหลบหนีไป
อืม
นะต้นสังกัดก็ไล่ออกจากงานคือเขาเป็นพนักงานจ้างเหมารายปีไม่ได้เป็นพนักงานประจำของทางด้านของป่าไม้แต่ว่าให้ออกไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ